นี่เลยค่ะทุกคนหลังจากเราห่างหายจากการแต่งหน้าไปนานนะคะ วันนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ กับน้องกันแดดจ๊ะจ๋านะคะนี่ฝนมาเกลี่ยให้ดูเลยนะคะ ทุกคนค่ะ คือบอกเลยว่าใช้เองจริงนะคะ ไม่ได้รีวิวจกตานะคะ บอกเลยว่าสินค้านะคะ คือขายดีมากๆนะคะ ขายแบบ คือออกเก่งมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะฝนเอามารอบนี้ 3,000 กระปุกนะคะ บอกเลยว่าเหลือขายเองนะคะ ไม่กี่กระปุกเองทุกคนบอกเลยว่าเลิศมากๆนะคะ หรือใครสนใจนะคะทักมาฝนได้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่เลยคือเกลี่ยแล้วน้องอ่ะเนียนไปกับผิวเลยนะคะ ทุกคน คือเลิศมากๆนะคะ เดี๋ยวฝนแต่งหน้าเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูกันอีกรอบนะคะค่ะทุกคนฝนก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะแต่งหน้าง่าย ๆนะคะฉบับฝนนะคะ แค่มีน้องกันแดดจ๊ะจ๋าตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าน้องคุมมันกันเหงื่อกันน้ำได้ดีมากๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวหน้านะคะ ผิวดำใช้ได้นะคะ ผิวสองสีใช้ได้นะคะ ทุกคนค่ะฝนไม่ใช่คนขาวนะคะ แต่ว่าคือแต่งหน้าออกมาแล้วคือบอกเลยว่าหน้าขาวมีออร่ามากนะคะเพราะน้องอาจจะช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้เราอะขาวขึ้น 1-2 ระดับเลยนะคะ ให้ความฉ่ำของผิวหน้า ให้ความขาวเนียนนะคะ